สวัสดี สวัสดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 8 โมง 7 โมง 8 โมงนั่นแหละ ออกกำลังกาย พี่น้องครับ ออกกำลังกาย มายามบ่วงหนูพี่น้องครับเนี่ย มายามบ่วงเนาะ กลับกล้องนิดนึงนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยกลับกล้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเราเข้ามาก่อน พี่น้องป้องปายเฮาเข้ามาซะก่อนนะครับผม ยามบ่วง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายนะครับ คอมเมนต์แจ้งสัญญาณการติดตามรับชมให้ด้วยนะครับ ว่าภาพและเสียงชัดเจนหรือไม่นะครับผม เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาบอกทีเนาะ ก็เป็นการเช็คนะครับ ในเบื้องต้นของการไลฟ์สดนะครับผม เบื้องต้นของการไลฟ์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเช็คสัญญาณตลอด เพราะว่าด้วยบริเวณตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นทุ่งนาเนาะ สัญญาณก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ สัญญาณไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ถ้าแจ้งให้นะครับผม จากพี่น้องเราที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ว่าสัญญาณชัดเจนหรือไม่ชัดเจน จะได้รู้ จะได้ปรับโลเคชั่นตรงที่ผมยืนไลฟ์อยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็รอพี่น้องเราไปเรื่อยๆ นะครับผม ซึ่งเป็นวันหยุด หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็ยังไม่ตื่นกันหรอกนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ประมาณ8 โมง 9 นาทีนะครับผม 8 โมง 9 นาทีของวันที่ 13 นะครับ วันเสาร์ที่ 13 นะครับผมพี่น้องครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์เลย หนึ่งคนหนึ่งท่านเลยเนาะ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาพี่น้องครับ แหม บ่วงหนูเฮานะครับผม มาเก็บบ่วงหนู นี่แหละ วิถีอีสานพี่น้องครับ วิถีอีสานขนาดแท้ นี่ <coughs> ใส่บ่วงไว้นะครับผม เก็บซะก่อน คืนก็บ่ได้มายามดอก บ่ค่อยหมาน บ่ค่อยจั่งใด คือมิดจิลีนะครับผม ใส่บ่วงหนูไว้ ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจด้วยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม วิถีอีสานครับผมพี่น้องครับ วิถีอีสานนะครับผม วิถีอีสาน มาเก็บบ่วงนะครับ มาเก็บบ่วง มายามบ่วง บ่วงหนู บ่วงหนูหมาน จักหมานบ่หมานดอก <laughs> เวลาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเก็บรีโมทนิดนึง มายามบ่วงเมื่อคืน ยามเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับเนี่ย หนูหลายอยู่พี่น้องครับเนี่ย หนูก็หลาย ช่วงเกี่ยวข้าวหว่างหั้นเขาเจ้าได้หลายหลายนะครับผม จนเป็นที่มาของรถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวข้าวเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็เหยียบ ได้หนูพุกตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณประพันธ์ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ ติดตามชมวันนี้วันแรกเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ น้องเมย์ขอนแก่นค่ะ ขอบคุณหลายๆ ไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม น้องคุณประพันธ์เนาะ เป็นวันแรกเลยน้องเมย์ อ๋อ น้องเมย์ขอนแก่น ขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม นี่แหละกำลังใจนะครับผม กลับมาบ้านใหญ่หลังนี้นี่ผมชื่นใจตลอดเลยนะครับ ขึ้นไลฟ์ยังไม่ถึงนาทีเลยนะครับ ได้กำลังแรงใจจากพี่น้องเราซึ่ง โอ้ แน่นดีนะครับ กำลังมาเก็บบ่วง มายามบ่วงหนูพี่น้องครับ บ่วงหนูหมานนี่ ยามบ่วง ขอบคุณคุณน้องเมย์ด้วยนะครับผมที่เข้ามา ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเลยนะครับผม กับบรรยากาศมายามบ่วงนะครับผม เหมือนกันนะ หมานบ่ บ่หมานกับบ่ว่านะครับผม นี่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการหาอยู่หากินนะครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ของเฮา หลังจากจุดตรงนี้นะครับผมได้ทำงาน อ๋อ <laughs> ส่งกำลังใจให้ค่ะ มาส่งกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ถ้าไม่มีธุระปะปังอะไรก็เนาะ เข้ามาพูดคุยกันผ่านเรื่องราวของห้องไลฟ์เลยนะครับผม ห้องไลฟ์ของพวกเรานะครับผม นี่ก็คือช่องเล็กช่องน้อยช่องหนึ่งนะครับผม นี่แหละที่ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเทนต์เกษตรนะครับ ชื่อช่องอ้ายวัชนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ทั้ง 4 ล้านดวงใจด้วยเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในบรรยากาศของการไลฟ์อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องครับ มายามบ่วงนี่ บ่วง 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 จังใดคือบ่หมานแท้มื้อนี้ ยามบ่วงหนู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณประพันธ์บอกว่าไม่ได้ทำงานหรอกสู้ค่ะเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมาเนาะขอบคุณหลายๆเลย ขอบคุณมากมาย เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีที่ ผ่านเข้ามาในห้องไลฟ์นะครับผมพี่น้องครับ3 ล้านหัวใจกับบรรยากาศยามเช้าประมาณ8 โมงนะครับของวันที่13วันนี้ นะครับ มายามบวงหนูครับพี่น้องครับมายามบวง หนูหลายอยู่ นะครับผมหมูหลายอยู่แต่ว่าเพิ่น บ่ถืกบ่วงเนาะ <laughs> หนูหลายแต่ว่าบ่ถืกบ่วง แล้วก็ พาพี่น้องเรามาติดตามรับชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องครับเนี่ย นะครับท้องไร่ท้องนา เนาะ ยามเช้าๆ นี่ก็มาอยู่ในโซนนี้นะครับผมเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง นะครับ อยู่ในโซนนี้ดูดิเป็นไง เนี่ยรูมันเยอะนะครับผมพี่น้องครับแต่ไม่ค่อยโดนนะครับผม นี่เห็นไหมไม่โดนนะครับผมก็เก็บกู้ก่อน เก็บกู้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่โดนนะครับผม นิ่งสนิท สิทธิ์หามลง เนี่ย เงียบนิ่งสนิท เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวมาดูในโซนนี้หน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็รูเยอะนะครับผมรูเยอะมากๆ แต่ไม่รู้ว่ารูมันล้างหรือยัง เนี่ยอย่างเงี้ย นิ่งสนิท ไม่โดน เนี่ยบรรยากาศยามเช้าของเราเนาะบรรยากาศเช้าๆ มีน้องนุ่มนิ่มมาตามด้วย นี่น้องนุ่มนิ่ม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็ถือว่าเป็น นำบรรยากาศยามเช้าๆแล้วก็การมายามบวงหนูนะครับผม ยามบวงหนูอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินนะครับผมเนี่ย นะครับก็ ไม่โดนนะครับไม่ได้สักตัวเลยวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการ ลองดูพื้นที่ด้วยนะครับผมว่าหมายนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมหมายที่เรา ตรงที่นาเราอยู่เนี่ยนะครับผมก็ มีรูเยอะนะครับผม มีหมายที่น่าสนใจแต่ว่าก็ไม่โดนนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันในไลฟ์ต่อไป นะครับ ก็อำพาลาจากขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม